เหตุผลที่คุณรู้สึกเหงาถึงแม้ว่าแฟนจะอยู่รอบๆ ข้อหนึ่งนะคะ แฟนของคุณเนี่ยเขาอยู่กับโทรศัพท์ของเขาเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วนะคะ แล้วแฟนเขาก้มแต่โทรศัพท์ไถฟีดโทรศัพท์ตลอดเวลาโดยที่ไม่สนใจคุณเลย ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในบ้านเดียวกันกับเขา คุณจะอยู่รอบๆเขา แต่ไม่พูดไม่จาไม่คุยมองแต่โทรศัพท์อยู่แบบนั้นไถฟีดอยู่แบบนั้น นี่แหละทำให้เรารู้สึกเหงานะคะ การที่แฟนใส่ใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ละเลยการพูดคุยกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ย คุณจะรู้สึกเหงามากๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่า แฟนของคุณเป็นแบบนี้ก็ควรที่จะพูดคุยกับเขา ตรงๆเลยนะคะว่าเอ้ยเธอเล่นโทรศัพท์เกินไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันรู้สึกว่าฉันเหงา แล้วเขาเนี่ยรู้ความจริงว่าคุณรู้สึกแบบนี้ เขาจะค่อยๆปรับตัวค่ะ ดังนั้นมีอะไรก็ต้องพูดจาพูดคุยกัน เปิดอกพูดคุยกันค่ะ ข้อ2นะคะ คุณ2คนไม่พูดกันถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเดียวกัน มีนะคะหลายๆคู่อยู่บ้านเดียวกันเดินสวนกันไปสวนกันมาไม่พูด คนนึงทำสิ่งนั้น คนนึงทำสิ่งนี้ไม่ถามไถ่กันเลย คนนึงแบบว่าสั่งอาหารมากิน ไม่ถามแฟนเลยว่าจะกินอะไรอยู่บ้านเดียวกัน ไม่พูดไม่จากันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหงา มันอาจจะเป็นความแบบเบื่อหน่ายก็ได้นะคะ หรือว่าอยู่กันมานานแล้วรู้สึกแบบความรักมันจืดจาง เบื่อหน่าย ดังนั้นแล้วนะคะ อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องหัดถามไถ่แฟนนะคะเธอเป็นยังไงบ้างเอ้ยเราออกไปกินสเต็กไหม เราออกไปเดินเล่นสวนไหม เราออกไป เดินออกกำลังกายไหมอะไรแบบนี้พูดจากันเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกเหงาเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณมีอีโก้ คุณไม่ค่อยพูดคุยกับแฟนคุณเลยเนี่ย มันเป็นสาเหตุทำให้ความรักล่มสลายค่ะ ข้อ3นะคะ2คนอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีใครเนี่ยเช็คกันเลยนะคะ เวลาที่คน2คนออกจากบ้านไปทำงานใช่ไหมคะ คุณก็ไม่เช็คแฟนคุณ แฟนคุณก็ไม่เช็คคุณ ไม่ถามว่าจะกลับมาบ้านกี่โมง จะกินอาหารเย็นด้วยกันไหม ไม่เช็คถามไถ่ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ถึงที่ทำงานหรือยัง ต่างฝ่ายต่างไม่เช็ค มันเลยทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกหงอยเหงา รู้สึกแบบอ้างว้างโดดเดี่ยว เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีแฟนแต่รู้สึกทำไมเหงาเหงาจังเลย ดังนั้นแล้วนะคะ หัดเช็คซึ่งกันและกันนะคะ ส่งเมสเสจก็ได้นะคะ หรือว่าโทรแค่1นาทีก็ได้ว่าเธอเป็นยังไงบ้างเอ้ยเดี๋ยวตอนเย็นทานข้าวด้วยกัน อะไรแบบนี้นี่แหละที่จะทำให้ความรักงอกเงยเจริญเติบโต grow up ไปด้วยกันค่ะ ข้อ4นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเท่านั้นที่เอาใจใส่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณเท่านั้นที่ดูแลแฟน คุณเท่านั้นที่เป็นฝ่ายแบบ อยากดูแลเขาเอาใจใส่เขานวดเท้าให้เขาทำอาหารให้เขาทำทุกอย่างที่เอาใจใส่เขาแต่เขา ไม่เคยเอาใจใส่คุณเลยนะคะ เขาละเลย เขาเพิกเฉยการเอาใจใส่คุณ ความรักนะคะ ต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คุณเอาใจใส่เขา เขาเอาใจใส่คุณมันถึงจะทำให้ความรักนั้นเนี่ยรักกันยาวนานใช่ไหมคะ แต่ถ้าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำ มีแต่คุณเท่านั้นเนี่ยที่ทำ ไม่นานนะคะ ความรักพังทลายแน่นอนนะคะ ถ้าใครเจอ4สัญญาณนี้แล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณรักแฟนคุณอยู่ ก็ลองปรับเปลี่ยนพูดคุยกันและเคล็ดลับอีกอย่างนึงนะคะสำหรับผู้หญิงถ้าเกิดว่าแฟนไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากคุยด้วยแบบไถแต่ฟีดโทรศัพท์อะไรแบบนี้ ลองฉีดน้ำหอมนะคะ น้ำหอมเนี่ยจะทำให้ผู้ชายหมกมุ่นเราได้นะคะ น้ำหอมของลาคาน่าเนี่ยเป็นน้ำหอมกลิ่นวานิลาที่แบบ หอมมากทุกคนคือหอมแบบหวานๆหอมแบบอธิบายไม่ถูกก็คือหอมมากครูนุชลองใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยราคานี้แล้วแบบหอมติดทนนานเนี่ยแบบคือ love เลยค่ะทุกคนปกติครูนุชจะใช้แต่แบรนด์นะคะ ซึ่งแบรนด์ที่ครูนุชใช้ก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกคนก็รู้ดีครูนุชก็ love อยู่ แต่ตัวนี้ก็ love เช่นกันน้องราคาถูก แต่แบบคือหอมละมุนมากๆ ทุกคนต้องลองนะคะ คือกลิ่นเขาหอมติดทนนานมากเป็นวานิลาที่แบบ หอมแบบผู้ดีหอมแบบผู้หญิงดูแพงค่ะทุกคนลองฉีดน้ำหอมนะคะ ถ้าผู้หญิงคนไหน ไม่เคยฉีดน้ำหอมเลย นี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนไม่อยากอยู่ใกล้ ไม่อยากนั่งใกล้ละเลย ลองฉีดน้ำหอมแล้วคุณจะรู้ว่าเอ้ยทำไมแฟนเนี่ยขยับเข้ามาใกล้วะ อยากที่จะแบบกอด อยากที่จะแบบนั่งคลอเคลียอะไรแบบนี้ ใครสนใจเดี๋ยวครูนุชจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ